ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพเบิร์ดสุขุสุคนมือนี้พบพ่อกับ เฒ่ากิติชัยบาลีช่องเก่าช่องเดิมช่องดีมีสาระอีกคือเก่า มือนี้เฒ่ากิติชัยพร้อมด้วยหลาน ที่มาทายถ้ำวิถีชีวิตคนคนหนึ่ง ที่เล่าประสบอุบัติเหตุมาเป็นเวลาจักปีแล้วก็
หกปีนี่นะ
หกปีแล้วเราสินอนอยู่ในสภาพจังซี่
ก็
อืม
ห้าแปดนะ
แตะกอนก็เคย อยู่น้ำกันมาตั้งแต่สมัยเฒ่ากิติชัยเป็นผู้ใหญ่บ้านมาถึงมือนี้เราเกิดอุบัติเหตุก็เลย อยู่ในสภาพนี้มือนี้ก็เลยถือโอกาสมาอัปเดตอัปเดตชีวิตของเรา วิถีชีวิตการเป็นอยู่ของเราให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับอันดับแรกก็ถือโอกาส อ่า แนะนำผู้ที่เกิดอุบัติเหตุซะก่อนเอา นี่ซื้อหยังแนะนำตัววายหวัดดีเอฟซีสวยๆหวัดดีแนะนำตัวจังน้อยนี่
ครับสวัสดี ชื่อบุญหนา
ซื้อบุญหนานามสกุล
ตอรนี่
ธรณีบ้านเลขที่
อืมตะกี้ห้าเก้า
มัน
หมู่สิบเอ็ด
ครับ
ตำบลหนองกรุง
บ้านนาเรา
บ้านนาเรา
ตำบลหนองกรุงศรี
อำเภอโนนสะอาด
โนนสะอาด
อุดร
อุดรธานี
อันนี้มาเบิ่งเมียเล่าบาทนี่เมียเล่าแนะนำตัวสวยๆหวัดดีพี่น้อง
อืม เพียงหวัดดีพี่น้องก็เลยนี่ละยุ่งสิละ
อืมซื้อแนะนำตัวเจ้าของ
เพื่อนแม่ซ้อน
นามสกุล
พระหา
อืมอยู่น้ำกันนี่ล่ะ
อยู่นำกันนั่นอุบัติเหตุ
อืม เช่น
สามีเป็นอุบัติเหตุรถ
บัดนี้
ล้มตัว
บัดนี้มาถึงหลานหลานซื้อหยังบัดนี้หลานที่อยู่น้ำ อ่าหวัดดีจ้าสวยๆแล้วก็แนะนำตัว
หวัดดี หวัดดี
วิภาวดี
แนะนำตัวซื้อหยังลูก
มีคนเรียกเขากว้าง
ชื่อวิภาวดี
สุ
วิภาวดี
วิภาวดี
ผู้จำนง
อืม
จำนง
เออเอานี่มาอยู่เป็นหมู่ย่ายกับตาที่เกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุจักปีแล้วก็ถามไม่อีก
อืม อ่า
หกปีนี้ครับ
ทีนึง หกปีนี่
ครับ
ในจำนวนหกปีนี่อยู่ในสภาพจังซี่ตลอดแม่นบ่เนี่ย
อยู่วงสี่ครับ
มีแต่นอนอยู่จังซี่
ครับ
ย่ำไปขี่ไปเหี่ยวได้ป่ะเนี่ย
อยู่นี่เลยครับ
เหี่ยวหนีขี่หนีโอ้ก็เหี่ยวก็อยู่ในสภาพสิ
ครับ ย้ายเป็นผู้เมียน
อ๋อนี่คือสภาพถุงเหี่ยวเหี่ยวสิอยู่จังซี่
เออ กินกับว่าได้นั่ง
กินก็นอนกินอยู่จังซั่น
กินกับนอนกิน
อยู่จังซี่
อยู่ที่
เอ่อเอ่ออุบัติเหตุนี่เกิดจากหยัง
ว่าใส่
มอไซค์พาล้ม
พาลม
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย
ห้าแปด
ตั้งแต่ปีห้าแปด
ครับ
จนถึงเท่าเดี๋ยวนี้อืม
ครับ
เมียก็เป็นผู้
ผมศึกษา
ใจดีเติบตัวนี่
ครับ
เมีย วกมาถึงทั้งเมียนี่
ผู้ดูแล
เป็นผู้ดูแลเป็นผู้เมียนขี่
ครับ
อ่าแม่นจริงแม่นเหนียวตัวแนว
ครับ
เฮ็ดเฮ็ด
ป้อนเขา
อย่างเงี้ยว
ป้อนเขา แม่นเบิด
ตัวแนวเบิดตัวแนว
อาบน้ำ
เช็ดตัวเอาท่าน
เช็ดตัวให้
ครับ
ที่นี่อาหารการกินค่าใช้จ่ายในการเป็นอ้ยู่นี่ได้จังไดเงินทอง
โอ
ก็
ขอลูกแน่แล้วลูกก็ส่งให้แน่กินเงินเบี้ย
นี่ ก็ ผู้
ผู้เฒ่า
สูงอายุหลัก
เบี้ยผู้สูงอายุ
ครับ
เดือนละหกร้อย
เอาหกร้อย
ครับ
มาที่นี่มีบัตรสวัสดิการน้ำเพิ่นบ่
กับ เงิน
นี่
ถึง
พิการก็ได้แปดร้อย
สามร้อย โอ้พิการได้แปดร้อยผู้สูงอายุหกร้อย
ครับ ครับ
อ่าหมายถึงว่าเท่านานี่ได้พิการ
พันพันสี่
พันสี่
สองอย่าง
บัดนี้ สองอย่างบัดนี้เท่าซ่อนเด้
ว่าท่านไหนได้
บ่ท่านได้ได้
ของว่าได้ครับ
ปีนี้ละ
ครับ
ปีนี้สิได้
เออ
แปลว่ามีค่าใช้จ่ายอยู่เดี๋ยวนี้ก็สรุปได้ว่าก็
เออ ปีที่มาเนี่ยล่ะเพิ่นสิยังสิได้
คือเงินพันสี่เท่านั้นเดือนหนึ่ง
ครับ
มีเท่านั้น
เออ
อย่างอื่นบ่มีเลย
อย่างอื่นก็มีรัฐซอยไอ้นี่โควิดอ่ะ
บ่
โอ้รัฐซอยโควิดว่าหัน
ครับ
โอ้เบิดโควิดแล้วก็คือเบิดเลย
วัดกับพันกว่าบาท
โอ้จบนี่แล้วแล้วเลย
ก็แล้วจบเออ
อืม
เออ
ส่วนยายซ่อนนี่เด้ได้น้ำเขาบ่โควิด
เออ
ได้อยู่
ก็ได้คือกันนั่นละ
ได้ ได้
ได้เท่ากัน
อืม
ได้พอกัน
สมมุติโควิดเบิดแล้ว
เออมาก็
บ่มีแล้ว
บ่มี
เออมันลูกเราส่งมา
ให้เดือน
อืม
ลูกเราบ่ส่งมาก็บ่ได้กินแล้ว
ละสองพันสามพัน
ลูกส่ง
ลูกก็เฮ็ดงานโควิดเขาก็บ่ค่อยได้เต็มที่เด้
ก็หากินธรรมดาเออ อยากยืมพี่ยืมน้องกินอยู่พระบัดนี้พอ
อ๋อ
เรื่องกิน
วิถีชีวิตคือค่าใช้จ่ายคันลูกบ่ส่งให้คันบ่ได้เงินโควิดกับเงินนี่ก็
เออ เกี่ยวละเออ
ยืมพี่ยืมน้องไป
เรื่องกิน
ส่วนไร่นาสาโทนี่ได้เฮ็ดบ่
เป็นหนี้เป็นสินหลาย
เฮ็ดก็ได้จ้าง
บ่ได้เฮ็ดให้ผู้อื่นเฮ็ด
ให้เพื่อนเฮ็ดให้กิน
อยู่กิน
มันไปเฮ็ดบ่
อืม
เออบ่กุ้มปีดอก
ไหว
อืมกิน
แบ่งกันแล้ว
ก็บ่กุ้มปีกับผู้เขาเฮ็ด
ครับเออ
อืม
พอแบ่งกันแล้วก็ได้
อืม
ผู้ละสี่สิบบ่
สี่สิบสอบปุ๋ย
สี่สิบสอง
อ่าสี่สิบ
สี่สอบที่สี่สิบปอบปุ๋ย
สี่สิบสอบปุ๋ย ก็พอได้ได้ยาได้กินสืบมือไป
เออ ก็
อืม
โยซอยได้หลายเปียวพี่ดอก
บัดนี้ชาวบ้านชาวเมืองผู้เขาเจ้ามีน้ำใจมาซอยมีบ่
ก็มีเป็นเพิดเป็นเพชรนมเนี่ยมก็เจ้าก็ซื้อมาอยู่
ซอยแพมเพิร์ส
ผู้มีน้ำใจเพิ่นก็ซื้อมาให้อยู่
บ่มี นะ
ซื้อซื้อหยังแน่
เสือ
เป็นเพื่อนแล้วนุ่ม
ยังเป็นเพิดเนาะ
อ๋อ
เป็นหยังนี่ล่ะ
เออ
ผู้ใหญ่บ้านหรือชาวบ้าน
บ่ พวกเที่ย
ก็ ก็หมู่พวกยังคุ้งไป พี่น้องบ้านอื่นก็มี
อืมพระเจ้าเอาแพมเพิร์สมาให้
เออนี่ก็เจ้าเอามาให้บ้านผู้กลางบ่
อืม บ้านโคกลาง
เขาเออ
อืมโคกลางแสงสว่าง
ผู้กลางเอามาให้ลองสองสามมื้อน่ะ
อืมสองสามมื้อ
โอ้กลางนี่ละกลางใหญ่เนาะนี่
อืม อืมพระเจ้าเอาแพมเพิร์สมาให้
กลางน้องแสงนี่
อ๋อ นอกเหนือจากแพมเพิร์สมาให้พวกข้าวน้ำเดี๋ยวนี้ได้ซื้อกินบ่
เออ มาเรื่อยๆอยู่น้ำ
บ่ พอดีอยู่กันไม่นั่น
อืมได้ซื้อจะกลับ
ซื้อกลับก็
อืม
ไปหาหมอ
อันนี้คือตะกลับละเออ
ก็ไปหาหมอหาหมอนี่เขาไปเอ่อเดือนละจักเทื่อ
เออ เข้า เดือนห้างเที่ยกับเดือนละเที่ยห้างเที่ยกับสองเดือนนั่นได้ไปไปหาหมอก็คือไปเปลี่ยนสายเนี่ยแต่มันว่าอันก็ไม่อยากไป
อืม ไปเปลี่ยน อ๋อไปเปลี่ยนสายเหี่ยว
ครับห้างเที่ยมันอันอันทั้งในก็ได้ไป
อืม อืม
อืมบ่อยมันติดโควิดไปไปอย่างยากรถ
ส่วน
อย่างยากรถก็บ่อยากส่ง
ส่งก็ไม่อยากส่ง รถอบต
อืมอืม
อบตก็บ่อยากส่งเด้น่ะ
อืม มันไปว่าอยากไปว่าจำเป็นว่าอยากไปน่ายากน้ำโควิด
ชีวิตหกปีที่ผ่านมาฝันว่าได้ย่างได้จักเทื่อบ่
ฝันตัว
ฝันว่าจังได
ครับ ฝันว่าเคยได้ยาง
อืม
ฝันว่าได้ยาง
อืม
ยางหัดยาง
อืม
เที่ยวนึงก็ว่าหัดยางหัดยางอยู่หน้าบ้านเนี้ย
อืม อืม
ก็เลยว่าเท่าโอ้ยยางสิอยากอายเพิ่นเข้าไปยางในเฮียนตัวไป
อืม อืม ก็เลยเข้ามาในเฮียน
<laughs> เออแต่เขามายางอยู่ในเฮียนไปละหัดยางกะเตะกะปะอืม
อืม
เขาเรียกอยู่สองสามเที่ยอยู่
อันอันนี้คือคือความฝันเนาะแต่ว่าความจริงนั่นเดี๋ยวนี้
ปรากฏว่า ครับ ความจริงมันสิเป็นจังไดมันสิไปบ่
ลูกนั่งได้บ่เดี๋ยวนี้
บ่
เออ
เดี๋ยว
นอนอยู่สภาพ
นอนอยู่ใน
หมู่กับหาลางคนก็ฝันว่าตายหาลางคนก็ฝันว่ายาง
นอนอยู่ในสภาพนี้เลยแต่ปัจจัยกินก็บ่ได้
กูก็ฝันว่ามึงยางได้เหรอเฮ้ยก็ว่า
เอาเนื้อหะนี่แข็งนี่
อืม อืมข้างแข็ง
ไป
ไป
ยากว่าสิกินยาให้มันดีมันก็บ่ดี
นี่แม่สายดัง กินของสายยาง
อ
เออว่าหันส่งส่งสีปื้นๆขึ้นมาแล้วมือก็บ่จังบ่งีบ
ื ม อืม
นั่ง
ปานนี้
อืม
ดีๆ
ดอก
โอ
แต่ว่าบัดนี้ก็เลยว่าเอาอาหารหมอจัดยาให้กินก็จงใจกินที่จงใจกินไปใส่เข้าไปสี่เม็ดข้างแข็ง
้ อืม โอ
อืมพอ้เอ้ยข้างแข็งลิ้นหด อ่ากินข้าวบ่ได้เลยแย่กินข้าวทางสายยาง
อืม
พอกินข้าวทางสายยางกับมือก็เลยมาเป็นทั้งสี่บันจังเข้ามา
อืม อืม มือจังเข้ามา
อ่า บัดนี้พอมือจังเข้ามาแล้วบัดนี้ก็มาเออลำบาก เอาไปเอามาบัดนี้มาอาปากได้เนี่ยก็เลย
อืม อืม
ถอดสายยางออกกินทางปากคอยกินมากินมา
อืม
หัดอ้าหัดยังเบิดมือวัดเว้นเนาะ
อืม
เออยุ่งสิเหรอยังเว้น
เดี๋ยวนี้พี่น้องเพิ่นมาถามข่าวถามข้าวบ่พี่น้องป้องไป
เออ กะ เออมา
เพิ่นก็มาถามข่าวอยู่
เออมาอย่าดึงอยู่
บ่แต่ว่าไปลงมันก็
อืม
เออ
บ่มาแล้ว
มามามือบ่
มาบางเดือนก่อนนั่นคืนเดียวเท่านั้นล่ะ
บ่ทันหลายมือดอกเออ
อืม
เดือนนี้ละเดือนนี้ต้นเดือนนี้เออมาต้นเดือนนี้อ่ะ
บ่เลี้ยงเงี้ยเพิ่นบ่มาดอกหลาน อ่า
อ่า
อ๋อ
ตามข่าวเที่ยเดียวเท่านั้นล่ะแต่บัด
ก็พูดละเออตั้งแต่
อืมอืม
พูดละมันปัญหากันนั่นละมันเลยยากอืม
โอเค พี่น้องก็
เอากระสามมันทอชีวิตกว้างๆท่านมีว่าท่าน
ก็ อืมก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ชีวิตก้อมๆตายแล้วก็แล้วไปว่าติ
เออเออ มันฮอดมือไหนกับมือนั่นละไผคือกันละวะ
อืมอืม
สั่นแล้วใจไปจังสั่นซะ
อืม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 
เออก็สั่นมันบ่แล้วตัว
อืม
ว่าจะไปซีเรียสที่ยางนี่ก็โอ้ยเสียกี่วางไหนปอย
ที่นี่มาถึงทั้งเมียนี่เดี๋ยวนี้ได้ไปเฮ็ดงานอีหยังบ่
บ่
เออ
ก็อยู่บ้านเฝ้ากัน
ยุ่ง
จัง
จั่งซี้
สิแล้วเออ
ซี่แหละสภาพจังซี่แหละ
ตื่นขึ้นมาแล้วก็
เฮ็ดไม่กินแล้วก็นอน
อาบ ล้างโตให้กันเฮ็ดแนวกินให้กันแล้วก็นอนเฝ้ากันอยู่จั่ง
ป้อนข้าว
ยุ่งสิแล้วมันอันนั้นมันรับอากาศบ่ได้ไหม
ซี้ อืม อืม
ถ้ามันบัดถ้ามันฮ้อนเอามันอยู่บ่ได้เด้นี่ต้องเอาน้ำมาพรม
อืม
โอเค
กัน
เอาน้ำแข็งพวกนี้พุ่มกัน
ที่น้ำแข็งมาใส่ติ๊กใส่ปูใส่แล้วก็พรม
อืม อืม
เอ้โอ้
อีหลาน้อยนี่ได้ได้ได้ซอยอันอัน
ปล่อยได้อยู่
คนป่วยจากเทื่อบ่
ยุ่งสิแล้วเออ
ได้ซอยหยังบ่
ได้ซอยอยู่
เอาน้ำให้กิน
อืมเอาน้ำให้กินป้อนเขาได้
อืม อัน
เออ
อยู่
ป้อนเขาได้เอา
น้ำนี่
น้ำก็
น้ำให้กิน
น้ำนี่ได้มีแนวไปก็ไปตลาดตะลิกันป้อนเขา
อืม ป้อนเขา
เออ
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่หลานแม่นบ่
ได้อยู่สัญญามันอยู่
ใช้ได้อยู่
โอ้
มันแต่บ่อยู่
อืม
เออทางเจ้า
ไปเรียน
อืม
มันร้อยผลิตน้ำโม่ก็สิมา
อื
อ่ามันปัญหามัน
ม
อืมแต่มันบ่หนีไปไสมันก็เออใช้ได้
อืม
เฮ็ดได้อยู่งานตั้งเสีย
ครับ ชีวิตคนเฮานี่เกิดมาบ่แน่นอนเสมอไป เฒ่ากิติชัยก็ถือว่าเป็นบุญ
เออ
ย่างย่างได้ไปได้มาได้
นั่นอยู่
นะครับแต่ว่าปีหน้าฟ้าใหม่จักให้เฮาสิพ้อกันหรือบ่พ้อกัน
เออ
นั่นคือพรหม
เอ้ย
อ้วนตัวละเจ้าอยู่นะ
ลิขิต
มันมา
อืม
น้องจ้อย
อยู่ที่ละจักสิฮอดมื้อใด
อืม อ่าส่วน
เออ
ในโลกนี้ก็บ่มีอิหยังแน่นอนนะครับเขาบ่ได้คิดว่าสิเป็นจั่งซี้จักเทื่อดอก
เออ เอา แหน่บ่ได้โว้ยก็ว่าแล้วเนาะ
อยู่นำกันมาแต่กี้ก็ว่ามันไปหากินบุญนำกัน
อืม ไปทำมาหากินไวๆบ่ได้อยู่ได้เศร้า
อืม อืมไปทำมาหากินนำกันไปหาคนมั่นตัดอ้อยนำกัน
เออ
จากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้เฒ่ากิติชัยมาเห็นแล้วก็น้ำตาไหลนำก็ถือว่ากรรมไผเวรมันเนาะ
เออ
ชาติปางก่อนเฮาก็อาจสิเฮ็ดอิหยังไว้
เออ
ชาตินี้มันก็จั่งค่อยกลับมาหาเฮามาสนองเฮาแต่ว่าเฮาก็ทำใจไป ที่นี่มีหยังอยากสิฝากไปถึง เอฟ ซี อยากสิฝากไปถึงพี่น้อง บ่ว่าเดี๋ยวนี้นะ อ่าผู้ขาได้รับอุบัติเหตุจังซี่ก็ขอให้พี่น้องอย่าเป็นจังซี่เถาะ มีหยังอยากสิฝากบ่
อืม
อืม อยากสิเว้ากับพี่กับน้องบ่
แล้ว เนี่ยพระพี่น้องเดียตน
อืม อืม
นั่นล่ะ
อืม
บ่มีหยังฝากฝังหลายแล้วเพราะว่ามันก็
อืม
โลกนี้มันเอาแน่นอนบ่ได้หรอกมันเป็นมาเป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม อืม
บ่คิดว่าฝันว่าสิเป็นจังซี่แหล้ว
อืม
มันมาเป็น
ถ้าพี่น้องมีน้ำใจเขาเจ้า
เออ
โอนเงินโอนทองมาให้กะ
เอออันนี้ก็
บ่ปฏิเสธ
สิเป็นหยังบุญ
ถือว่าเป็นจังบุญ
เออครับ เพราะว่า
ครับ อืม
ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้แล้ว
อืม อืม ครับก็ฝากไปถึงพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อถ้าพี่น้องเห็นคลิปนี้แล้ว อยากที่ซอยเหลือ ก็เฒ่ากิติชัยเล่าก็สิลงเบอร์บัญชีธนาคารไว้ให้นะครับท้ายคลิปแล้วก็โอนมาเฒ่ากิติชัยก็สิเป็นสะพานบุญให้ แล้วก็สินำมามอบให้เพิ่นเบิดทุกบาททุกสตางค์นะครับถ้าพี่น้องผู้เพิ่นมีน้ำใจผู้ใหญ่ใจดีแต่ว่ากับพี่น้องผู้เบิ่งแล้วก็สุดแล้วแต่ก็บ่ได้บังคับบ่ได้ว่าจังใดดอกบ่ได้ว่าอีหยังดอกถ้าหากมีน้ำใจก็เป็นจังบุญจังคุณก็กราบขอบพระคุณหลายๆนะครับ ส่วนทั้งคุณแม่บ้านเพิ่นนี่เด้สิฝากอิหยังถึงพี่น้องป้องปาย
โอ้ย
เอฟ ซี บ่
คันเพิ่นมีใจบุญสุนทานก็บ่ได้ขัดแล้ว
อืม ยกมือกราบขอบพระคุณเพิ่นแหน่ถ้าผู้ผู้
อืม ขอบพระคุณเด้อคันแม่นช่วยเหลือได้ก็ดีนั่นล่ะ
อืม อืม
อยู่สิมาหาหกปีแล้ว
อืมก็อยู่ในสภาพนี้มาตลอด
อยู่สภาพนี้ล่ะ
อืม
จักสิว่าจังใด เพิ่นใจบุญสุนทานก็มีน้ำใจก็บ่ได้ว่าแล้ว
ครับ รายได้รายดีแต่ละเดือนก็คือหนึ่งเบี้ยคนพิการแปดร้อย สองแล้วก็เบี้ยผู้สูงอายุหกร้อย
นั่นล่ะ
มันก็จะเป็นเงินพันสี่ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็มีจำกัดอยู่เพียงส่ำนี้
อืม
ส่วนแม่บ้านก็บ่มีอีหยัง
บ่มีหยังแล้ว
บ่มีรายได้รายดีอีหยังเบิ่งกันแย่งกันอยู่ส่ำนี้
นี่ละ อืม ปีหน้าเราสิได้หกร้อย
เฝ้ากันอยู่พอส่ำนี้ ปีหน้าก็สิได้หกร้อย
เออ เออ
ถ้าบ่ตายก่อนกันก็สิได้บวกเข้าไปอีกเป็นพัน
เออเท่านั้นละเออ
เป็นเป็นเป็นสองพัน
เออ
หกร้อยกับพันสี่เป็นสองพันพอดี
เออเป็นสองพันพอดี เออ
อืม
เพิ่นมีใจบุญสุนทานก็บ่ได้ว่า
นั่นละ เออ
อืม
แล้ว
อืม
ถือทุนน้ำใจเพิ่นแล้ว
อืม
อืม
ครับ
ว่า
สำหรับคลิปนี้ก็ให้ผู้เพิ่นอ่า นอนติดเสียติดหมอนอยู่ในนี้ก็ขอบพระคุณพี่น้อง งามๆจังน้อย
กราบขอบพระคุณเพิ่นแน่
คร
แน่
ั
เฒ่า
บ
อืม
ขอบคุณครับ
อืม
อืม
อืมเพิ่นมีน้ำใจ
ครับผมถ้าพี่น้องผู้เพิ่นมีน้ำใจเห็นแล้วถ้ามีความเมตตาสงสารแนวใดก็
มา เอ่อ มีน้ำใจจะขอขอบคุณหลายๆ
อืม
ชีวิตก็ตกมาอยู่สภาพนี้แล้ว
ครับ โอเคโอเคครับยับไปเบิดสุขูสุคนบาทนี่ก็สิ
มา
เห็นเบิดสุคนบาทนี่ก็สิถือโอกาส คลิปนี้ก็คงสิจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฒ่ากิติชัยในเด้อ พ่อครับเฒ่ากิติชัยได้มี ค่าน้ำมูกน้ำมันรถไปหาไทยทำพี่น้องบ้านนั่นบ้านนี้มาให้ไทยเฮาได้เบิ่งได้ชมกันนะครับก็ขอสำเร็จละเฒ่ากิติชัยขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ และก็คลิปนี้ถ้าพี่น้องถืออกถือใจ อยากที่มีน้ำใจใส่เหลือเจือจานบ่ว่าจะเป็นห้าบาทสิบบาทเฒ่ากิติชัยสิเอาเบอร์โทรศัพท์โอเอาเบอร์บัญชีธนาคารกับเบอร์โทรศัพท์ไว้ท้ายคลิปให้พี่น้อง พิจารณาเอา เห็นสมควรจังใดก็สุดแท้แต่นะครับ ส่วนเฒ่ากิติชัยก็บ่มีอีหยังสิเว้าหลายเห็นแล้วก็น้ำตาไหลน้ำตาสิออก เว้าบ่ออกซะเลยมาเห็นคนเคยอยากเคยกินนำกัน คนเคยไปกินบุญบ้านนั้นบ้านนี้นำกันมาเจอสภาพมื้อนี้ เบิดความสิเว้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ